ได้ดูคลิปคุณลุงโอ้โหคุณลุงพูดแบบ
อ่า
แจ๋วมากเลย
บนเวทีอะนะที่ไปเปิดบนเวที
มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดิน
ทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดิน
ให้มาทำบุญ
ยอดเยี่ยม เห็นคุณลุงพูดดีใจแชร์คลิปไปเยอะเลย แชร์คลิปคุณลุงไปเยอะเลย
ฮะ
ลุงพูดไม่ติดเลย
อ่า
มาจากใจ มาจากใจทำหน้าที่ให้แผ่นดิน
ลุงเป็นผู้ที่จริงใจ
อืม
ต่อประเทศชาติมากที่สุด
ใช่แล้วเลยพอวันที่พูดนี่โหแรงมาจากไหนไม่รู้พูดแบบ
อ่า
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ไม่ใช่แล้วก็จริงใจต่อคุณหญิงสุดารัตน์มากที่สุดด้วย
ก็เราก็เหมือนกันต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงค่ะ
เออ จริงใจมากกว่าคนนู้นอีก
คุณลุง ตบตบหัวให้พรหน่อย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ แข็งแรงเท่าคุณลุงพอ <laughs> หน่อยสารพัดโลก
แข็งแรง
ไอ้สู้ลุงไม่ได้
หก หกสิบสี่เอง
เอ้ย
เออผมจำแม่น
เอ้ย เองเหรอ
ผมจำแม่น
เองเหรอ
หกสิบสี่